ท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย เวลานี้ใกล้จะ สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาที เป็นเวลาแห่งการรับฟัง เรื่องก่อนการเจริญพระกรรมฐาน โดยเฉพาะในโอกาสนี้เป็นบุพกรรมด้านนรก สำหรับวันที่แล้วได้พูดมาถึง สังฆาตมหานรกเป็นขุมที่สามแห่งนรกใหญ่ วันนี้ก็จะขอนำนรกตั้งแต่นรกที่สี่ขุมที่สี่เป็นต้นไป จะถึงไหนก็ยังไม่ทราบ สำหรับนรกขุมที่สี่นี้ชื่อว่าโรรุวะมหานรก โรรุวะมหานรกนี่แปลว่านรกที่มีเสียง ครวญคราง เป็นนั้นว่ามีเสียงดัง เสียงดังไม่ใช่เสียงร้องเพลง เป็นเสียงเนื่องจากทุกขเวทนาอย่างสาหัส ท่านกล่าวถึงชีวิตของสัตว์ที่ตกอยู่ในนรกนี้มีอยู่ว่า เราเหล่าสัตว์ แหมล่อว่าชาวซะด้วยนะ บาลีนี่บอกว่าเหล่าสัตว์ชาวหรือว่านรก ควรจะใช้ศัพท์ว่าเหล่าสัตว์ในโลลุวานรกนี้ ต้องเสวยทุกขเวทนาในดอกบัวเหล็ก และวิธีเสวยทุกขเวทนานั้นก็แปลกประหลาด คือนอนคว่ำหน้า อยู่กลางดอกบัวเหล็กอันร้อนแรงใหญ่ดอกบัวเหล็กมันดอกใหญ่นะไหม แค่ดอกบัวเหล็กของนรก ศีรษะมิดเข้าไปในดอกบัวแค่คางนี่เขานอนนะ ฟังให้ดี ว่ามันมีคล้ายๆกันโรลุวะนรกกับมหาโรลุวะนรก ขุมที่สี่นี่เรียกว่าโรลุวะนรก บรรดาสัตว์นรกนอนอยู่บนดอกบัวเหล็กที่มีไฟลุกโชน ศีรษะมิดเข้าไปในดอกบัวแค่คาง มิดลงไปจมหัวหายลงไปในดอกบัว ไม่ใช่เอาคางพาดดอกบัว จุ่มหัวหายลงไปในดอกบัวแค่คาง ส่วนทางด้านปลายเท้าก็มิดลงไปในดอกบัวแค่ข้อเท้า สำหรับมือทั้งสอง ก็กางจมมิดลงไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อมือ นอนคว่ำหน้าอยู่ด้วยอาการอันพิลึกพิกลเช่นนี้ ถูกเปลวไฟเผาขึ้นมามันร้อนแรงเหลือเกิน ไฟไหม้ดอกบัวเหล็กพร้อมกับสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นดอกบัวแดงลุกโชน กระแสไฟของนรกนี้แต่ละขุมตั้งแต่สัญชีพนรกมามีความเร่าร้อนเกินขึ้นตามลำดับ สูงขึ้นเป็นลำดับลำดับ ท่านบอกว่าสำหรับเปลวไฟ แลบเข้าหูซ้ายออกหูขวา แลบเข้าหูขวาออกหูซ้ายลองนั่งนึกดู ลองนั่งใคร่ครวญดูว่าถ้าเราถูกเขาแบบนี้มันจะมีความรู้สึกเช่นไร เพียงดาวไฟทูบจี้เขานิดเดียวบอกว่าร้อนทนไม่ไหว นี่เขานอนอยู่บนดอกบัวเหล็กแดงโชนไฟลุกท่วมไฟพุ่งเข้าหูซ้ายเข้าหูขวาเข้าหูซ้ายออกหูขวาเข้าหูขวาออกหูซ้าย เข้าทางปากออกทางจมูก เข้าทางจมูกออกทางปากสัตว์นรก ก็ได้แต่ร้อง เขาบอกว่าร้องเสียงสนั่นหวั่นไหวอื้ออึง แต่ความจริงไอ้หัวนี่มันจมลงไปในในดอกบัวเหล็กแค่คาง เสียงร้องครวญครางมันออกมาอย่างไงแต่ว่ากลีบดอกบัวไม่ใช่เหล็กทึบ เสียงยังปรากฏออกมาได้ ถ้าถามว่าสัตว์ทั้งหลายพวกนี้ตายหรือไม่ตาย ก็ต้องบอกว่าไม่มีการตายต้องเสวยทุกขเวทนาจนกว่าจะครบอายุของกรรม สำหรับอายุของกรรมนี้ท่านมีกฎเกณฑ์ไว้ว่าอายุของสัตว์ในโรรุวะนรกนี้มีประมาณ สี่พัน ปีนรก ความจริงก็ไม่นานนะ สี่พัน ปีเท่านั้น แต่ว่ามัน สี่พัน ปีนรกซึ่งจะเทียบกับเวลาของมนุษย์โลกมีดังนี้ คือสองร้อยสามสิบสี่ล้านปี ของมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้ แล้วก็นับโดยเดือนก็สามสิบวันของเขาเป็นหนึ่งเดือนของเขา สิบสองเดือนของเขาก็เป็นหนึ่งปีของเขา เอาลองคูณกันดูนะ ปรากฏว่าวัดของเรานี่มีนักศึกษาชั้นสูงมากสำเร็จปริญญามาแล้วก็มีหลายท่าน ลองคูณอายุสัตว์นรกดูกันแล้วกันท่านอยากจะลงขุมไหนก็ตั้งใจไว้เพื่อลงขุมนั้นจะได้สบายใจ ถ้าอยากจะลงก็ไม่ยากไอ้นรกขุมต้นๆน่ะจะลงมาทำไม ถ้าเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เราก็พยายามลงอเวจีมหานรกก็แล้วกันไหนๆจะลงสักทีให้มันมีชื่อมีเสียง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายถ้าพลาดพลั้งลงไปเขาก็ลงอเวจีมหานรกกัน ถ้าลงแค่โลรุวะนรกแค่นี้นั้นมันก็บุญวาสนาน้อยเกินไป เป็นอันว่าพวกท่านไม่มีโอกาสนรกขุมนี้ จะมีโอกาสก็ต้องเพียงเพียงแค่อเวจีมหานรกขุมเดียว น่าเสียดายนะ เอาคุยกันต่อไป เล่าเรื่องของพระพุทธเจ้าให้ฟังเสียก่อนท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนี้ แล้วต่อไปเมื่อจบแปดขุมแล้วก็จะอธิบายเรื่องเกล็ด ที่เคยประสบมาบ้างมาบ้างมาบ้างแล้วก็ที่เคยพบตามธรรมบาลีบ้าง จะเอาแต่เรื่องที่พบมาอย่างเดียวก็น่าจะกลัวจะไม่ละเอียดเพราะว่า ผมไม่ได้ดูมากมายนัก แค่ดูแล้วอาการเปลี่ยนแปลงในนรกมันก็มีคือคนนั้นลงไปคนนี้ขึ้นมา ให้การรับโทษทุกข์โทษมันอาจจะไม่เหมือนกัน นี่มาว่ากันต่อไปถึงนรกขุมที่ห้า มีชื่อว่ามหาโรรวนรก นรกขุมนี้ที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่ามีร้องเสียงครวญครางดังกว่านรกขุมก่อน จึงให้นามว่ามหาโรรวนรกแหมน่าคงจะดีกว่าน่าชื่นใจกว่า ท่านกล่าวถึงกฎของกรรมที่ถูกการทรมานของสัตว์ในนรกขุมนี้ ที่ต้องเสวยทุกขเวทนาอันน่ากลัวนัก ใช้ศัพท์แบบนี้อีกแล้วนี่เพราะบาลีมาใช้ คุณดูตามบาลีสำนวนของท่านมันขัดขัดหูชอบกล เพราะว่าน่ากลัวจะเป็นคนแปลนะ ในสมัยนั้นเขาพูดภาษาแขกคงจะเพราะ ต้องเข้าไปยืนในดอกบัวเหล็กนรกนี่พวกนี้ยืนพวกนั้นนอนพวกนี้ขยันมากหน่อย เก่งกว่าเขาจึงที่มีนามว่ามหาพระวใหญ่และเก่งกว่าใหญ่กว่า มีวาสนาบารมีดีกว่าร้องก็เสียงดังกว่า ท่านบอกว่าลงไปยืนในดอกบัวเหล็กของนรก ซึ่งมีกลีบแต่ละกลีบคมกริบเหมือนกรดโอ้โหสบาย มีน้ำซ้ำก็ยังร้อนแดงฉานไปด้วยไฟนรกไฟนรกเผาดอกบัวจนแดงฉานเหมือนกับเราไฟเผาเหล็กจนแดงโชน แต่ไอ้ดอกไฟในนรกมันร้อนกว่า มันแดงกว่า มันมีฤทธิ์มากกว่าโอ้สบาย ซึ่งลุกโพลงอยู่ในดอกบัวเป็นเนืองนิด เผาสัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกบัวนั้นตั้งแต่เท้าตลอดถึงศีรษะ พ่อพวกนี้แกยืนนี่ไม่น่าแต่เสียงแกถึงได้ดังกว่า นรกขุมแรกหัวแกจมไปในดอกบัว มันก็เลยเสียงดังสู้ไม่ได้ เปลวไฟแลบเข้าทางทวารทั้งเก้าเอาแล้วสิอ๋อทวารทั้งหมดมันเปิดอยู่ เผาไหม้ไปทั้งข้างในและข้างนอก เพราะมีเปลวไฟอันร้อนแรงร้ายกาจเช่นนั้น ดังนั้นนรกขุมนี้จึงมีนามว่าชื่อว่าชาลาโรรุวะนรกนะมีชื่อนะ ชื่อเดิมที่ป้ายเขาเขียนไว้เขาบอกว่ามหาโรรุวะนรก แต่ยังมีชื่อซ้อนขึ้นมาอีกว่าชาลาโลรุวะนรก ซึ่งแปลว่าเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางเพราะเปลวไฟ และนี้ท่านมากล่าวถึงชีวิตของสัตว์นรกที่อยู่ในนั้นท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ในมหาโรรุวะนรกนี้ ต้องเสวยทุกโทษในดอกบัวเหล็กถูกไฟนรกเผา ให้ได้รับความกระวนกระวาย ด้วยความร้อนเข้าจับจิตจับใจ จะตายก็ไม่ตายตายไม่ได้หรอกคุณ จะมานั่งบ่นว่าตายก็ไม่ตายไม่มีทางตาย ถูกไฟเผาเท่านี้ยังไม่พอนี่ใครถ้าไม่อยากจะตายแล้วก็เชิญไปอยู่ในนรกนะเพราะนรกเขาไม่มีการตายกัน <coughs> จนกว่าจะหมดเกณฑ์ เมื่อหมดเกณฑ์แล้วก็ไม่ตายคือพ้นมาจากนรก นี่ท่านที่กำลังเจริญพระกรรมฐานอยู่ถ้าอยากก็กลัวตายแล้วก็ไปอยู่ที่นรกก็แล้วกันจะได้ไม่ตาย ถูกไฟเผาเท่านี้มันก็ยังไม่พอ ยังถูกนายนิรยาบาล ถือกระบองเหล็ก อันมีไฟลุกโชน นายนิรยนิรยาบาลนี่แกไม่รู้จักร้อน ตีขน่ำลงไปที่ศีรษะซ้ำเข้าไปอีกจนกระทั่งศีรษะแตกยับ ถึงก็นั้นก็ดีสัตว์พวกนี้แกก็ไม่ยอมตาย เพราะอำนาจกรรมที่ทำให้ชีวิตได้รับทุกข์ต่อไปจึงจึงกว่าจะถึงอายุไข นั่นได้กล่าวว่ากฎเกณฑ์ของอายุสัตว์ในมหาโรรวนรกนี้ โอ้โหมีประมาณแปดหมื่นปีนรก น่าอยู่นะ อายุยืนดี พวกนี้ไม่อยากจะตายนี่กลัวตายนี่ดีอยู่ที่นี่ดีอายุมากดี ซึ่งจะเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าเทียบได้อย่างนี้ คือ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปี เป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกขุมนี้ แล้วก็นรกขุมนี้ก็มีอายุแปดหมื่นปีแปดพันปีโอ้สบายคุณเลยไม่ต้องห่วง พระพุทธเจ้าผ่านไปสิบพระองค์แล้วยังไม่ได้โผล่มาดูหน้ามนุษย์เลย ยังนั่งยิ้มร้องเพลงครวญครางครวญเพลงและครวญครางอยู่ในมหาโลรุวนรก เอาเราไปเอามารู้กันตามพระบาลี ที่พูดตามพระบาลีนี่เรียกว่าอาจจะเฉาๆไปนิดไม่กระฉับกระเฉง ก็เพราะว่ายังไงยังไงผมก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าก่อน คุณสมศักดิ์มาบอกว่าทำไมหลวงพ่อไม่พูดเรื่องที่ไปเห็นมาเอง ก็ต้องบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นหลักชัยไว้ก่อนเรื่องเห็นมาเองมันเป็นเรื่องเกล็ด เพราะตามบาลีที่เขียนไว้แต่เพียงภาคพื้นว่าสภาวะมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องพูดตามท่านไปก่อน ถ้าขืนเอาเรื่องที่เห็นมาเองไปพูดเข้าเขาจะหาว่าเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง แล้วผมก็ต้องไปอยู่กับเทวทัตขุมที่แปดไม่เอาละเข็ดเต็มทีแล้ว ที่ว่าเข็ดเพราะอะไรเพราะผมเคยลงนรกนะไอ้ขุมที่หนึ่งถึงขุมที่หกเนี่ยผมเคยผ่านมาแล้ว แล้วผ่านมาหลายเที่ยวด้วยแล้วก็ยังอยากจะชวนพวกท่านทั้งหลายให้ลงผ่านเป็นนอนเล่นโกโก้บ้าง ทั้งนี้ถอยหลังไปในอดีตชาติแต่ผมซ้อมมาแล้วคุณไม่ต้องห่วง เจคิดว่าผมมีเป็นคนน่ะมีคนโง่ไม่รู้ความเป็นไปของนรกทำไมจริง ผมรู้จริงๆผมเคยนอนในนรกเกือบทุกขุมเว้นไว้แต่ขุมที่เจ็ดกับขุมที่แปดไม่ได้ไม่ได้ไปกับเขา นี่มาขุมที่หก มีนามว่าตาปะมหานรก ตาปะนะไม่ใช่ปะตา ตาปะมหานรกนี้ท่านกล่าวว่าที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นนรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อนไอ้ตาปะนี่ร้อน เออไม่ไหว อ๋อมีนรกดีอยู่ขุมหนึ่ง โลกันตะมหานรกเขาไม่ร้อนเขาเย็นแต่ยังยังไม่ถึงก่อน พอถึงนรกขุมที่แปดนี่ผมจะย้อนกลับมาถึงบุคคลที่ลงไปบางคนเป็นตัวอย่าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในตาปะมหานรกนี้ท่านกล่าวว่าถูกนายนิริยบาล นิริยะ นิรยะนะ มาอ่านผิดนะลิ้นไม่ดี นิรยบาลแปลแปลว่าผู้รักษานรกหรือเจ้าหน้าที่ของนรก บังคับขับไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กโอ้นี่เล่นกีฬาสนุก ไล่ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็ก ซึ่งใหญ่โตเท่ากับต้นตาล ต้นตาลนรกไม่ใช่ต้นตาลบ้านเรา รุ่งโรจน์โชตนาการแดงฉานไม่ได้เปลวไฟแม้ดีจริงๆเล่นกลสนุก แล้วเสียบตนเองลงปลายเหลาเหล็กนั้น ซึ่งมีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายใต้แม่ ไอ้เหลาเหล็กก็มีปลายมีไฟเผาสีแดงมีเปลวเผาไฟก็ลุกฟึบฟึบฟึบไอ้เหล็กก็แดงแล้วก็แหลมคม และข้างล่างก็ยังมีไฟพุ่งเข้าไปอีก ไฟเผาผลาญสังหารสัตว์นรกเป็นนิจ ไม่มีการหยุดอีตอนนี้แหมท่านบอกเป็นนิติรันดรว่าอย่างนั้นไม่จำเป็น ว่ากันตลอดเวลาไม่มีการพักผ่อน เมื่อเป็นอย่างนั้นท่านก็บอกว่าเนื้อก็ดีเนื้อหนังมังสาเฮ้ให้มังสานี่ก็แปลว่าหนัง ท่านบอกว่าเนื้อหนังมังสาของสัตว์ทั้งหลายในนรกศัพท์นี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคนแปลเขาแปลเขาไว้ ลอบทับศัพท์ลงไปให้ไอ้หนังมังสามันก็หนังแต่คนไทยเราชอบพูดซ้อน คือเนื้อหนังมังสาของสัตว์ทั้งหลายในนรก จะเหลือเป็นชิ้นดีสักอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่มีมันไม่มี มันถูกทิ่มถูกแทงถูกไฟเผาทั้งผุทั้งพองโอ้หาอะไรดีไม่ได้ ก็มีแต่ที่จะไม่สุกพอง อยู่เหนือปลายแหลนเหลาไปทันเอง ท่านบอกว่ามีประมาณเหมือนกับเนื้อที่เสียบไม้ปิ้งให้สุกบนฐานบนฐานไฟ สัตว์นรกทั้งหลายต้องเสวยทุกขเวทนา ดิ้นรนไปมาจนกระทั่งเนื้อหนังพองไปด้วยอำนาจของไฟนรก ครั้นเนื้อสุกแล้วก็มีสุนัขนรกรูปร่างใหญ่โตมากประหลาดมากขนาดใหญ่เท่าช้างสาร ช้างสารนี่ไม่ใช่ช้างเขาสารในตอกนะเขาช้างสารไว้ตัวใหญ่ ร้องส่งเสียงดังกึกก้องเหมือนกับฟ้าร้องเนี่ยแหมแกมาก็จะกินนะมั้งช้างช้างหน้าก็จะกินคน มีสภาพแสดงว่าหิวจัด กระเรียมกระหือ รือวิ่งเข้ามาไปยงเท้าหน้าไอ้หมาตัวนี้ไม่ใช่ช้างเลย หมาตัวเท่าช้าง ก็ยงเท้าหน้าปลายปากงับกัดกระชากลากสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ลงจากแหลนเหลา แล้วก็ฉีกเนื้อเคี้ยวกินอย่างอร่อย จนเหลือแต่กระดูกนี่ไม่ใช่หมาแท้นะเรียกหมากรรม อำนาจของกรรมของคนที่ทำบาปประเภทนี้ต้องถูกลงโทษแบบนี้หมาก็มีหน้าที่ต้องลงโทษคน เอออย่างนี้เกิดเป็นหมาดีกว่า ไปลงนรกจะมีอำนาจ ต้องเสวยทุกขโทษเพราะนาย นิรยบาลบังคับให้ขึ้นไปอยู่ ขึ้นไปอย่างอะไรว่าย่างตนอยู่เป็นปลายแหลมอันโธมันว่าถ้าไม่รู้เรื่องเลย เป็นอันว่ากระชากฉีกเนื้อสัตว์กินไอ้เจ้าหมาเนี่ยมันดึงมาคนหล่นมันก็กินเนื้อกินหนังกินเนื้อกินหนังเสร็จเจ้าคนก็ไม่ตาย เนื้อหนังหมดเลยเนื้อหนังมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่นายนิรยบาลชาวนรกอ่ะเจ้าหน้าที่นรก ก็บังคับให้คนพวกนั้นขึ้นไปเป็นแหลนเหลาอีกถ้าไปแล้วไม่ไปล่ะ ไม่ไปเอาหอกด้ามใหญ่ใบใหญ่เสียบหมับก็ให้แทงปุ๊บก็ยกขึ้นไปทรง ไปบนยอดแหลนเหลาเอาไม่ขึ้นก็ได้นี่ไม่เป็นไร แล้วก็มีสภาพอย่างนั้นต่อไปก็เป็นอย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาไฟก็ไหม้ไอ้แหลนไอ้เหลาก็ ก็เสียบก็แทงห้อยลงมา ไอ้หมาก็กัดก็กินก็ว่ากันแบบนี้แหละ สบายๆนี่ในเมื่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกนี้ที่เรียกว่าตาปะนรก ท่านบอกว่ามีอายุประมาณหนึ่งหมื่นหกพันปีนรก ถ้าจะเทียบกับเมืองมนุษย์ ก็หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสองล้านปี ของมนุษย์ เป็นหนึ่งวันกับหนึ่งคืน ให้สิบสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีนะจำไว้ด้วยนะ แล้วคูณกันเข้าไปว่าคิดว่าชีวิตในมนุษย์เรามีเท่าไหร่ที่จะได้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนของเขา แล้วก็ผ่านไปเป็นเดือนผ่านไปไปเป็นปีครบหนึ่งหมื่นหกพันปีของนรก เอ๊ะน่าอยู่เหมือนกันนะ ความจริงนรกขุมนี้ก็น่าอยู่นะแต่ใครจะอยู่ก็ไปเถอะเพราะไม่เอาอ่ะขี้เกียจ จะไปแย่งที่พวกท่านอยู่แต่ความจริงผมเคยอยู่มาแล้วไอ้ขุมที่หกนี่แหมมันสนุกสนานบอกไม่ไม่ถูก เล่นลิเกละครมันเปลวไฟเป็นหอกแหลนเหลาแสดงกลแต่ไม่มีคนดู มีนาย นิรยาบาลเท่านั้นเขาเคยดูเขาเป็นพี่เลี้ยงหาคนอื่นดูไม่ได้ นี่มานรกขุมที่เจ็ดมหาตาเอ่อมหาตาปะนะน้อยนะ ชื่อว่ามหาตาปะ นะมหานรกนะมหาสองมหานะ มหาตาปะนะมหานรกนะนรกขุมนี้ชื่อดี ท่านบอกว่าเหล่าสัตว์ที่เกิดขึ้นในนรกขุมนี้ย่อมได้รับทุกข์อันเกิดจากความร้อนแรงแห่งเปลวไฟอย่างสูงที่สุด หมายความว่ามันร้อนยิ่งกว่าขุมที่หก ได้รับทุกข์เพราะความเร่าร้อน เหลือประมาณ ไม่มีความร้อนในที่ไหนๆจะเปรียบปานกับความร้อนในนรกขุมนี้ นี่หมายความว่านรกหกขุมนั่นแหละที่ว่าร้อนน่ะมันร้อนไม่เท่าขุมนี้ ฉะนั้นนรกขุมนี้จึงมีชื่อว่ามหาตาปะนะ มหานรกแหมใหญ่ด้วยร้อนหนักด้วย นรกขุมก็ใหญ่ร้อนก็มาก มันเป็นชื่อว่านรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอย่างมากมายเหลือประมาณ ท่านกล่าวถึงชีวิตสัตว์ที่เป็นอยู่ สัตว์ในมหาตาปะนรกนี้ย่อมมีชีวิตอยู่ภายในนรก แล้วก็ท่านบอกโอ้ศัพท์ของท่านเหลือเกินน่ากลัวนักหนาอะไรพวกนี้ เพราะว่านรกนี้ทั้งลึกทั้งกว้างมีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟภายในกำแพงกว้างใหญ่ไพศาลใหญ่โตมาก มีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆตามพื้นข้างๆภูเขานั้น มีขวากเหล็กแหลมคม ปักเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดง อันร้อนแรงไปด้วยเปลวไฟอย่างมากมาย นายนิรยาบาล ก็มีอาวุธถืออยู่ในมือ อาวุธที่ถือก็คือหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างเหลาบ้าง และในอาวุธนั้นก็มีไฟลุกโชนแดงเป็นแสงเพลิงโอ้โหไม่ไหวเลย ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกโอ้โถมันคมเจ็บแล้วยังร้อนอีกมันก็สนุกกันใหญ่เลยเอ๋ย ท่านบอกไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกทั้งหมด บังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาเอาสิ ไอ้ภูเขานั่นก็ไฟก็ลุกภูเขาก็แดงเป็นภูเขาเป็นภูเขาเหล็กไม่ใช่สีแดงนะไฟมันเผาเหล็กจนแดง แล้วก็มีไฟลุกเอาอีตาพวกนี้แกก็บังคับให้ขึ้นไปอีกโกไฟแดงฉัน บรรดาสัตว์นรกนั้นหลายเท่านั้นเมื่อถูกนายนิรยาบาลไล่ทิ่มไล่แทง ก็พากันตกใจกลัว วิ่งหนีขึ้นไปยอดบนยอดเขานั่นเอาดูสิเอาเขาไล่ตีไล่ทิ่มไล่แทงไล่ฆ่าไล่ฟัน กลัวเขานี่กลัววุธวิ่งขึ้นไปบนเขา วิ่งเข้าไปมันจะเป็นยังไงไอ้ไฟมันก็ไหม้เอาเถอะ เผาตัวแล้วก็มีลมกรดไอ้ลมกรดนั้นมันร้อนแรงบอกไม่ถูกพัดมา ด้วยกำลังแห่งลมของนรกไม่ใช่ลมชาวบ้าน ให้สัตว์ทั้งหลายพวกนั้นพลัดตกลงมาจากยอดเขาเอา เมื่อตกลงมาแล้วก็ไปถูกไอ้พื้นที่เต็มไปด้วยเหล็กแดงแสงแดงไปด้วยไฟไฟโชนร้อนก็แสนร้อน พอตกลงมาถูกขวากถูกน้ำ ถูกแหลนถูกเหลาที่เขาตั้งรอไว้อยู่เบื้องล่างมีเสียง เสียบกายทะลุเลือดแดงฉานแม้ยังมีเลือดอีกแต่ความจริงเลือดเขามี พอเดี๋ยวเวลาหมด เป็นการทรมานดูน่ากลัวทุเรศอย่างยิ่ง ท่านบอกว่าบางตนก็ตกลงมาถูกขวากถูกน้ำแหลนเหลาเสียบเข้าหูเข้าตาทะลุมันไม่ต้องเลือกกันแล้วไปโถเอ้ย มันเสียบไปทั้งตัวนะไม่ต้องบอกกันก็ได้ สำหรับนรกขุมนี้ไม่มีปีเป็นเครื่องกำหนด ถ้าจะถามว่านรกขุมนี้สัตว์ที่เสวยทุกขเวทนามีอายุกี่ปีนรก และก็หนึ่งวันในนรกขุมนี้ขุมที่เจ็ดนี้เท่ากับนับในมนุษย์ได้เท่าไหร่ไม่มี สบายอยู่สบายไม่มีอายุไขแน่นอน แต่ว่าท่านบอกว่ามีอายุอยู่ครึ่งกับ อายุที่เสวยสุขอยู่ในนรกมันสุขไอ้สุขที่ไม่ใช่สุขใจคือเนื้อมันสุขหนังมันสุขกระดูกมันสุข เผาจนสุขอยู่ในนรกขุมนี้สิ้นระยะเวลาครึ่งกับ จึงจะหมดกรรมที่อยู่ในนรกใหญ่ขุมนี้ นี่ท่านฟังกันมาแล้วเจ็ดขุม ได้ยินไหมบอกท่านบอกว่านรกทั้งแปดเจ็ดขุมเนี่ยหรือแปดขุม ใครทำบาปอะไร จึงตกนรกขุมใหญ่เหล่านี้แต่ว่าเป็นบาปลักลักลั่นกันไปบาปน้อยหน่อยเบาหน่อยก็ตกสันชีพนรก แต่ก็ไม่มีการบอกว่าเป็นบาปประเภทไหนผมยังเคยพูดว่าเป็นนรกแปะเจีย ไม่เคยคิดให้ว่าบาปประเภทใดมีอายุเท่าไรเมื่อไรจะหมดกรรม นี่แกก็มานั่งวิ่งนั่งนอนกันเล่นในนี้นี่มันน่าคิดอเวจีพูดไม่ได้เพราะเวลาจะหมดเสียแล้วนี่นะ เป็นนั้นว่าเรื่องราวของนรกตามเรื่องของพระบาลีนี่จำเป็นต้องเอามาพูด ถ้าไม่เอาบาลีมาพูดดีไม่ดีก็อย่าหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองผมมันลำบาก เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ก็ว่ากันมาได้ถึงนรกขุมที่เจ็ดเท่านั้นเวลาหมดแล้วก็ขอยุติก่อน สำหรับเรื่องนรกสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้